ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัญจรนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมคาเชนวินนะครับ ไปดูกัน วันนี้ผมมีทุนมาหกร้อยบาทนะครับก็ตั้งใจจะมาซื้อฟรีเกมเกมนี้กันนะฮะ ดูกันนะทุนหกร้อยบาทนะฮะซื้อเกมฟรีเกมเกมนี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ โอเคครับผมนะก็ได้มาแปดฟรีนะฮะแล้วก็คูณแปดนะก็จะขอเริ่มเล่นตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสวยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะเอาคูณตันนะ หวังว่าจะได้คูณตันนะครับ โอเคคูณสิบมาแล้วนะฮะ คูณสองครับผม เล่นเกมนี้ต้องใจถึงนะจริงๆนะถ้าใจไม่ถึงแนะนำอย่าเล่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อแบบธรรมดาแล้วเราไม่มาหมุนตรงเนี้ยนะครับ ผมรับประกันได้เลยรับรองได้เลยแม่งแตกน้อยแน่นอนนะฮะ โอ้ ดอกแรกก็โดนเลยโอ้โห ลุยกันต่อครับผม กำลังจะโม้เลยนะครับโอ้โหแม่งดอกแรกก็โดนเลยโอเคได้มาสิบ free spin นะครับ เหมือนเดิมนะฮะจะเล่นตรงนี้ รอบนี้เอาสักคูณสิบสี่แล้วกันนะครับไม่ไปเยอะนี่มารอบเมื่อกี้นะครับไปถึงสิบแปดแล้วแม่งโดนเลยมา กะว่าจะเอาคูณตันตั้งหน่อย เอาแค่สิบสี่พอเลยโอเคครับผม สิบรอบนะสิบ free spin นะฮะแล้วก็คูณสิบสี่นะฮะดูกันดอกนี้จะได้สักเท่าไหร่นะฮะ โอเคห้าสิบหกบาท โอเคตัวเคมาอีกนะ เหลือสามรอบ โอเคแปดสิบเก้าบาทนะต้องให้ได้สี่ร้อยนะถึงจะคุ้ม ประมาณแปดสิบเก้าบาทนะฮะ ตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ โอเคมาอีกสามสามได้มาสองร้อยแล้วนะรอบนี้ ซื้อรอบนี้ไม่ขาดทุนแล้ว แต่รอบที่แล้วมันขาดทุนนะยังไม่ได้หมุนเลยนะฮะจบเกมตาม โลภหลายนะฮะ โอเคครับผมรอบนี้นะได้มาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ได้อยู่นะฮะเอามาเดี๋ยวลุยกันต่อรอบนี้จะเอาคูณตันนะฮะท่านผู้ชม รอบนี้จะจัดแมงมันโหดไปเลยนะฮะคูณตันไปเลย โอเคคูณสิบพันไปครับผม จริงๆเล่นตรงนี้แม่งเสียวมากเลยนะโอ้โหเกือบนะฮะ ลุ้นอย่างเดียวนะอย่าให้มันตกสีดำนะถ้าตกสีโอเคถ้าตกสีดำนี้จบเลยนะ โอ้ยเสียวนะ <laughs> คูณสิบหกโอเค คูณสิบหกแล้วนะครับ โอเคครับผมคูณสิบแปดนะครับคูณยี่สิบต้องมาแล้วแหละนะฮะมาขนาดนี้ละ สวยงามนะครับ มาเล่น spin บ้างนะฮะคูณตันแล้วเราก็ต้องจัด spin บ้างนะครับ คูณสิบแล้ววะ โอเค ไม่ใช่คูณนะพูดผิดนะสิบสอง free spin แล้วนะ ตรงนี้ไปโอ้โอ้โอ้ไปเลยดีกว่าโอ้เมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ตกใจนะมันกระตุกนะกระตุกเหมือนจะตกสีดำแล้วโอ้ใจหายแวบเลยโอเคครับผม ดูกันคูณยี่สิบนะคูณตันนะฮะกับ free spin อีกสิบสี่รอบเลยโอเคสวยดอกนี้เจ็ดร้อยนะครับแปดสิบสี่บาทสวย โอเคเปลี่ยนไว้ด้วยนะครับฉาบมา โอเคมาอีกสองร้อยนะครับสวยงาม ยังไงได้บวก free spin เพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยอันนึง โอเคนะครับไม่เป็นไรแต่ก็ได้มาหนึ่งพันนะเออเก้าร้อยแปดสิบแปดบาทเนี่ย ซุปเปอร์นะครับ ลดกันต่อตัว K ช่องแรก K โอเค ได้ตัวไหนอันนี้ได้ A ได้ A แน่นอนโอเคตัว A สวยงาม โอเคมาอีกห้าสิบสองนะครับ ตัว A มาอีกร้อยเก้าสิบสองบาทโอเคสวยนะครับซุปเปอร์แน่นอนดอกนี้ super mega win นะฮะห้าร้อยยี่สิบสี่บาทสวยอยู่ได้มาพันห้าแล้วนะท่านผู้ชม ดูยอดเงินด้านล่างนะฮะ ว่าเราได้เท่าไหร่เนาะจากการที่เราได้ free game นะดูด้านล่างขวามือนะฮะ โอเคได้มาพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทแล้วนะตอนนี้ ได้กำไรแล้วนะ จริงๆเล่นได้ไม่ควรโลภนะเอาตรงนะ โอเคสวยครับ เล่นได้แล้วก็ถอนนะพี่น้องนะ แต่วันนี้ทำคลิปให้ดูนะฮะผมจะไปให้สุดนะ จะสุดที่เท่าไหร่เนี่ยก็มาดูกันนะจะหมดก่อนจะหมดก่อนหรือว่าจะได้จะได้ตังก่อนนะก็ คอยรับชมกันไว้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยแล้วกันได้มาพันหกร้อยสี่สิบบาทนะเดี๋ยวเพิ่ม bet กันนะครับ ได้กำไรมาแล้วนะฮะมันก็ต้องเพิ่ม bet ครับผมนะไปหกร้อยบาทเลยแล้วกันนะฮะ ซื้อสองร้อยมันก็ยังไงอยู่นะได้กำไรมาแล้วอะห้าอันเขาโอเคได้สี่อันก็ยังดีนะ เหมือนเดิมนะฮะ เราต้องเสี่ยงหน่อยนะใจต้องถึงครับผม ตัวคูณไป โอเคคูณสิบสองนะครับ โอเคคูณสิบสี่นะไปสปินบ้างนะ โอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวกลัวมันตกสีดำนะแล้วจบนะ คูณสิบสี่นะฮะกับสิบสอง free spin ครับผมรอบนี้ ยังไงแม่งฟรียาวเลยว่ะท่านผู้ชมปลาก็ไม่มีช่องแรกโอ้จบละ จบละโอเค โอเคสวยนะฮะสามร้อย โอเคได้อยู่นะครับ ขาดอีกสามร้อยตีไปขาดอีกสามร้อยนะได้ทุนในการซื้อฟรีคืนนะรอบนี้ โอเคมาอีกร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ มาว่ะรัวๆครับผมได้หกร้อยแล้วท่านผู้ชม โอเคนะครับ ได้ mega win มานะ ห้าร้อยกว่าบาทตอนนี้ก็ได้มาเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทแล้วนะครับเสียดายตัว Q ช่องแรกไม่มี เหลือสองฟรีนะครับตัว K สวยโอ้ยหกร้อยสี่บาท เอาเรื่องนะครับคาเชนวินวันนี้ โอเคได้มาหกร้อยสี่บาทนะวันหวยออกด้วยนะท่านผู้ชมอัดคลิปวันหวยออกด้วยนะฮะซื้อทั้งหวยปั่นทั้งสล็อตนะวันนี้โอเค แสดงว่าผมได้ตังค์จาก คาเชนวินนี่หวยผมสีบถูกด้วยนี่พี่น้อง <laughs> โอเคได้มาแล้วนะฮะพันแปดนะครับ มาอีกห้าร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหของจริงมาอีกสองร้อยห้าสิบสอง ว้าโบบะโบบะเลยพี่น้องโอเคสวยนะฮะ ได้ super mega win มานะแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับโอ้โหซื้อรอบนี้ได้สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท จากทุนหกร้อยนะท่านผู้ชม โอ้โห โอเคสวยครับผม เอาวะเดี๋ยวเรา ดูกันต่อนะ หนึ่งพันบาทนะ ซื้อสองพันก็เกินไปนะฮะจัดรอบหนึ่งพันหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าซื้อสองพันมันก็เกินไปนะเดี๋ยวจัดรอบหนึ่งพันหน่อยค่อยไล่ step ขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้เราใช้กำไรหมุนอย่างเดียวนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะทุกคนนะ ถ้าใครจะเล่นอะเล่นได้นะกำไรจะได้พันหนึ่งสองพันก็ควรพอนะไม่ควรโลภเหมือนผมนะ โอเคผ่านไม่ได้นะ คูณสิบสี่นะครับ โอเคคูณสิบหกครับผม เดี๋ยวเอาแม่งคูณตันไปเลยนะท่านผู้ชม คูณสิบแปด หนึ่งพันนะฮะตอนนี้คูณยี่สิบสวย โอเคเริ่มเลยนะฮะไม่ขอเล่น <laughs> กลัวเล่นกลัวเล่นไอ้ตรง free spin แล้วตกสีดำนะแล้วมันจะจบนะฮะคูณยี่สิบนะซื้อพันหนึ่งนะรอบนี้ เอ้ยแต่แม่งฟรียาวเลย โอ้โหเหลือสามรอบ โอเคร้อยยี่สิบ โอเคมาอีกร้อยหกนะฮะ เรียกว่าสองร้อยแปดสิบเหลือฟรีอีกสองรอบยังไง มายี่สิบผ่านนะครับ โอ้ยอย่าบอกนะซื้อพันหนึ่งกูได้สามร้อยโอ้จบว่ะรอบนี้ โอ้สาได้คูณตันนะครับโอ้ได้มาสามร้อยเย็ดเคเดี๋ยวลดเบ็ดกันหน่อยนะฮะ รู้รู้สึกว่าซื้อพันหนึ่งจะไม่คุ้มนะเดี๋ยวไปซื้อรอบเออหกร้อยหกร้อยเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ ขอรอบหกร้อยเหมือนเดิมนะครับ หกร้อยนี่ดีที่สุดแล้วผมคิดว่านะ ซื้อพันหนึ่งแม่งได้มาสามร้อยนะฮะกูซื้อหกร้อยนะได้สองสามพันเย็ดเค โอเคมาลุ้นตรงนี้กันต่อนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะฮะส่วนใครที่อยากจะมาเสี่ยงดวงด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้อยู่ทางด้านล่างคลิปนะฮะเว็บนี้นะฮะเขาแจกดีมากนะครับ แจกดีจริงหรือเปล่านะฮะก็ดูจากที่ผมเล่นได้นะฮะ ตอนนี้ก็ใช้กำไรหมุนอย่างเดียวโอเคนะฮะคูณยี่สิบต้องมาแล้ว เมื่อกี้ไปซื้อพันหนึ่งนะหมุนถ้าคูณตันเลยนะแต่แม่งก็ไม่ได้เฮียอะไรเลย ดูอันนี้นะหกร้อยบาทนะฮะ ได้คูณตันมาแล้วเนี่ยนะครับจะได้สักเท่าไหร่นะ โอเคสิบสองนะฮะ ยังไงสิบสี่ได้ไหมได้นะครับสวยงาม โอเคมันทำไมมันอันนี้แท้วะพี่น้อง <laughs> ไม่ตกเลยเกือบเกือบสีดำหลายรอบแล้วนะโอ้โห แต่เราก็ยังได้มานะดูกันรอบนี้ มาดอกแรกร้อยสิบสี่ โอเคสี่ร้อยแปดสิบ อย่างสวยอ่ะเออ ได้มาแล้วนะหกร้อยยี่สิบสี่นะครับที่เหลือนะฮะที่เหลือคือกำไรเราซื้อรอบนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะที่เหลือคือกำไรของเราครับผม โอเคเงียบแท้โอเคตัวเจมาครับประทัดช่องสองโอ้ประทัดช่องสองไม่เข้า โอเคได้ปลามาสี่สี่สี่โอ้โหเลขสวยนะฮะ สี่สี่สี่นะฮะทุกคนงวดนี้มาเนี่ยสี่สี่สี่ ทั้งวันนี้มันออกสี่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 อีกนะโอ้รัฐบาลคงโดนด่าโดนด่ายับอีกเช่นเคยนะโอเค ตัวเอนะครับ ไม่สามสิบหก เราได้มาพันห้าร้อยหกสิบบาทแล้วนะครับท่านผู้ชม รอบนี้กำไรรัวๆนะฮะ ขาดทุนแค่รอบแรกนะซื้อรอบแรกขาดทุนนะแล้วก็ซื้อรอบพันหนึ่งขาดทุนนะ โอเคได้มาพันหกแล้วนะฮะยังเหลืออีกสามฟรีมาอีกสองร้อยสิบหกบาทสวย สองพันว่ะรอบนี้ถึงสองพันนะ ทุกคนคิดว่าถึงสองพันไหม โอ้ตัวเคพันโอ้ โอ้ยรอบนี้ โอ้โหรอบนี้ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะท่านผู้ชม ได้มาสามพันแล้วนะ ดูยอดเงินด้านล่างเนี่ยครับด้านล่างขวามือได้มาสามพันโอ้ผมซื้อรอบนี้สามพันเลยซื้อหกร้อยได้อย่างเยอะนะครับ กูซื้อไปพันหนึ่งคูณตันนะฮะได้นิดเดียว เย็ดเค อืม เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะ ผมคิดไว้นะฮะเดี๋ยวไปต่ออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวจะซื้อรอบสุดท้ายนะฮะ ดูกันจะคุ้มหรือเปล่านะครับดูกันนะท่านผู้ชมรอบนี้ผมจะซื้อ สองพัน นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้ด้วยนะฮะ รอบนี้นะผมจะเสี่ยงนะฮะ เอาคูณตันนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมคูณสิบสองแล้ว โอเคคูณสิบสี่นะครับ คูณสิบหกนะครับ มาว่ะคูณสิบแปดนะฮะรอบสุดท้ายคูณยี่สิบ โอเคครับผมเริ่มเลยนะฮะไม่ขอเล่นฟรีนะครับ ซื้อ สองพัน นะครับคูณยี่สิบนะท่านผู้ชม ดูกัน ดอกแรกมาเก้าร้อยหกสิบสวย โอเคตัวเคตัวเค ห้าพันหก โอ้ โอ้ ห้าพันหกทุกคนแล้วดูยอดเงินข้างล่างนะครับผมได้มา แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอ้ จากทุนหกร้อยนะท่านผู้ชมดูดิคิดดูนะจากทุนหนึ่งร้อย น่าจะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับโอ้มาอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อืม น่าจะเป็นคลิปแรกของช่องนะทุนหนึ่งร้อยเอ้ยทุนหลักร้อยนะฮะกำไรเป็นหมื่น ส่วนมากก็จะมีแต่เอ่อคลิปที่ทุนหลักพันทั้งนั้นนะถึงจะได้เป็นหมื่นนะฮะแต่รอบนี้นะทุนหกร้อยบาทนะครับได้กำไรเป็นหมื่น สำหรับใครที่ยังไม่รู้ชื่อเกมนะเกมนี้ชื่อเกมคาเชนวินนี่ครับแตกดีมากนะฮะ แล้วก็มาแตกวันที่ผม ซื้อหวยหนักด้วยนะวันนี้ แสดงว่าผมไม่ถูกหวยแน่นอนเลยงวดนี้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ถูกหวยไม่เป็นไรนะ ได้สล็อต ก็ถือว่าโอเคนะฮะผมได้สล็อตผมก็ดีใจแล้วนะครับ โอ้โหหนึ่งหมื่นสี่นะฮะตอนนี้ได้มาหมื่นสี่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคมาอีกหกร้อยสี่ปาช่องแรก ปาช่องแรก โอเคนะครับไม่เข้าไม่เป็นไร โอ้ยลุ้นเหนื่อยมากนะคลิปนี้ ได้มา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับท่านผู้ชม โอเคผมพอดีกว่านะครับผมไปนอนดีกว่านะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะรอบหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรนะก็คอยติดตามกันไว้ได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้อยู่ทางด้านล่างคลิปนะฮะอยากหาเว็บที่มันจ่ายดีๆแจกดีๆแบบนี้ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะอยากมาเสี่ยงโชคด้วยกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะกราบสวัสดีทุกคนนะครับ